ท่านนะคะต้อนรับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นบนเวที
ได้เดินเคียงข้างคุณ มีวัน พาดวงใจ น้องไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัย คล้องใจ คู่กัน ใจ
แล้วค่ะดิฉันควรจะยืนข้างเจ้าบ่าวค่ะจะได้ดูตัวเล็กนิดนึง
เมื่อกี้นะครับเราทราบที่มาของเขาแล้วนะครับแล้วจนมาถึงวันนี้นะครับตอนนี้เราจะมาเห็นตัวจริงเสียงจริงของเขาบ้างนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับก่อนอื่นผมขอโอกาสแนะนำน้องเขาทั้งสองคนก่อนนะครับ สำหรับน้องแจ็คนะครับน้องแจ็คเนี่ยจบการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับส่วนน้องโรสนะครับน้องโรสเอาโทษทีครับน้องต้นนะครับน้องต้นนะครับน้องต้นจบการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาการจัดการคอมพิวเตอร์จากสถาบันราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ
ค่ะน้องต้นค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับขึ้นให้เกียรติขึ้นบนเวทีให้เกียรติเพื่อคล้องพวงมาลัยนะครับแล้วก็กล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวครับ และในโอกาสนี้นะครับ
ทุกท่านครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสมากล่าว คำอวยพรของคู่สมรสในคืนนี้ เพราะผมกับคุณพ่อของเจ้าบ่าว ซึ่งเมื่อสมัยเด็กๆอยู่เพชรบูรณ์ด้วยกันและข้อสำคัญคือบ้านติดกันครับ ครอบครัวเราสนิทกันมากเหมือนพี่น้องที่บอกกันมากครับแล้วก็ รู้สึกว่าดูแล้วเราเป็นคู่เออเป็นคู่จริงๆครับแล้วก็ ผมดีใจมากแล้วก็ในคืนสมรสคืนนี้ผมขอเชิญทุกท่าน ยืนขึ้นเพื่อ อวยพรให้คู่เจ้าบ่าวสาวในคืนนี้ครับ ในงานสมรสคืนนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้คู่สมรสคืนนี้ประสบ แต่ความสุขและความสำเร็จตลอดไปครับ ชัย โย ชัย โย ชัยโย
ก็ต้องขอขอบคุณท่านประสงค์นะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติขึ้นมาคล้องพวงมาลัยแล้วก็กล่าวคำอวยพรที่คู่บ่าวสาวนะครับ
ค่ะก็ขอเชิญประธานฝ่ายเจ้าสาวนะคะคุณสวัยปิ่นสินชัยผู้จัดการค่ายมวยและทีวีรายการศึกอัศวินดำทางช่องเก้าแล้วก็รายการกีฬาต่างๆนะคะกล่าวเป็นตัวแทนของพลตำรวจตรีดรเสวตปิ่นสินชัยค่ะขอเชิญค่ะ
กราบเรียนท่าน ประสงค์ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านส่วนเจ้าบ่าว ก็เป็นคนที่ ที่น้องรักใคร่เพราะว่าเป็นคนที่ มีอุปนิสัยตรงไปตรงมาและก็ ทุกคนให้ความรักให้ความเอ็นดูมาตลอด วันนี้จริงๆแล้ว ผมได้รับ ฝากคำอวยพรจากพลตำรวจตรีดรเสวกเจ้าของศึกอัศวินดำ ก็ขอให้บอกหลานด้วย บอกว่า ลุงก็คิดถึงคุณสยามปิ่นใจก็คิดถึงแล้วก็ฝากความระลึกถึงหลานด้วย สุดท้าย ผมก็อยากย้ำเตือนหลานสักนิดหนึ่ง อะไรก็ตามนะที่ ขุ่นข้องหมองใจ ต้องปรับความเข้าใจแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วนาวาชีวิตเนี่ยจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดี สุดท้ายผมก็ขอร้อยใจแขกผู้มีเกียรติหลายร้อยดวงที่ณที่นี้จงมารวมเป็นดวงเดียวกันเพื่ออำนวยอวยพรให้ทั้งคู่จงรักและมีความมั่นคงในความรักดังเกลือที่รักษาความเค็มครับผม
ใช่โย ก็ดำเนินชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางของผู้ได้อย่างราบรื่นนะครับ แต่ก็คงในนามของบ่าวสาวนะครับคงต้องขอขอบคุณท่านประสงค์นะครับแล้วก็คุณสวัยเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวครับ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวดีกว่าดีไหมคะคิดว่าหลายๆท่านคงอยากจะทราบนะคะ โอ้โหเบสิกเลย รู้จักกันได้ยังไงคะ ใครใครจะพูดก่อนคะเอาเราให้เกียรติเจ้าสาวดีกว่า
ก็มีเพื่อนแนะนำมาอีกทีนึงอะค่ะ
เจอแล้วรักกันเลยเหรอคะ
อะไรนะคะ
เจอกันแล้วปิ๊งเลยไหมคะ
ก็ก็ปิ๊งนะคะคือหน้าเขาเป็นคนหน้ายิ้มก็เลยแบบว่าโอเคเขาเป็นคนแบบว่าเออ friendly อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาปิ๊งหรือเปล่าต้องถามเขาด้วยว่าเขาปิ๊งเราหรือเปล่า
ปิ๊งไหมคะ
ปิ๊งครับ
ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก ครั้งแรกคงต้อง แล้วคบกันมากี่ปีแล้วคะ
ห้าปีครับ
สังสังเกตนะครับเจ้าบ่าวนะครับก้มอย่างเดียวนะครับ
น้องซ้อมคะ
ก้ม ก้มอย่างเดียวนะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ดังซ้อมก้มไว้เหรอคะ เอ้า
ครับเปล่าเปล่าครับ
นะครับก็เรารู้กันแล้วนะครับว่าเขาเจอกันได้ยังไงนะครับแล้วก็เขาปิ๊งกันหรือเปล่านะครับสรุปทั้งคู่ปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบนะครับแล้วก็ผ่านมาถึงตรงนี้ห้าปีแล้วนะครับมีคำถามข้อที่สองนะครับที่มีคนฝากมาถาม หลังจากที่รักกันแล้วเนี่ยถามว่า จะอยู่กันอีกกี่ปี
ถึงจะมีลูกค่ะถึงจะมีลูก
จะมีลูกนะครับยังไม่จบยังไม่จบครับ
<laughs> จะมีแจ็คน้อย
ก็คิดว่าประมาณสักสามปีอะค่ะ <laughs> ประมาณสักสามปี ขอให้ครอบครัวอยู่ตัวก่อนแล้วก็ค่อยมีลูก
แล้วเรามารอดูนะครับว่าสามปีข้างหน้าเขาจะมีแจ็คกับโรสตัวน้อยหรือยังนะครับ
อ่าอันนี้เรามาถามเจ้าบ่าวกันให้เอาเจ้าบ่าวบ้างดีไหมคะเจ้าบ่าวก่อนประทับใจเลยในตัวเจ้าสาวค่ะคือแบบเจอกันครั้งแรกเนี่ย เจอกันครั้งแรกที่ไหนคะ
เอ่อห้างซีคอนสแควร์ครับ ห้างซีคอนสแควร์ครับนัดเจอกันครั้งแรกครับ
แล้ว
เจอแล้วยังยังตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นเป็นเขาครับ ต้องต้องอ่า มองมองตาอีกทีหนึ่งว่าใช่หรือเปล่า
แล้วแล้วประทับใจอะไรบ้างครับ
อืม สวยครับ
คิดว่าอย่างนั้นไหมครับ ก็ขอถ้าถ้าคิดว่าเจ้าสาวตบมือครับ
สวยอย่างเดียวเลยเหรอคะอ๋อครั้งแรกครั้งแรก อ๋อยังยังยังไม่รู้จักไงคะ
งั้นสำหรับน้องแจ็คล่ะครับมีอะไรที่ประทับใจน้องต้นบ้างครับ
ก็ในช่วงเวลาที่คบกันมาแล้วมานานนะแล้วนะคะก็เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย นะคะเคยมารอเราอย่างนี้ก็มารอเราอย่างนั้นหนึ่งปีผ่านไปสองปีผ่านไปสามปีผ่านไปเขาก็ยัง take care เราเหมือนเดิมคือเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายตลอด นะคะแล้วก็เขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเออเขารักเราจริงนะ
จะพูดอะไรอีกไหมคะโอ้โหเขาประทับใจคุณเยอะมากเลยอ่ะคุณประทับใจเขาแค่สวยอย่างเดียวเลยเหรอ เอาเอาสักหน่อยไหม
อ่าถ้างั้นนะครับวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าน้องต้นเนี่ยประทับใจน้องแจ็คมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับน้องต้นจะแสดงให้เห็นว่าเขาประทับใจน้องแจ็คมากน้อยแค่ไหน
คือก่อนแต่งเนี่ยได้ได้ข่าวว่าเอ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือเจ้าบ่าวเนี่ยบอกว่าพิธีการเนี่ยข้ามไปเลยขอหอม
ใจเย็น
ขอหอมอย่างเดียว ไม่ได้ค่ะไม่ได้
แล้ว แล้วเมื่อกี้นะครับขอขอเมานิดนึงนะครับตอนอยู่บนห้องแต่งตัวนะครับโอ้คนอยู่เยอะมากเลยนะครับเจ้าบ่าวบอกว่าขอหอมเลยได้ไหมโอ้โหไม่ได้เลยนะครับ
เราจะซ้อมคิวค่ะเขา